สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับผม aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้ตัวอุปกรณ์ข้างกายของเพื่อนๆที่อาจจะมีอยู่นะครับ และก็ยังไม่ทราบว่ามันสามารถที่จะกลายเป็นตัวจอ monitor แยกออกมาแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับสัญญาณภาพและเสียงจากตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไม่ว่าจะเป็น PlayStation ห้า พี เอส สี่ หรือจะเป็น Xbox Series Nintendo Switch ได้หมดนะครับ แต่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนั้นจะต้องมีตัวการส่งสัญญาณภาพและเสียงออกมาด้วยนะครับ ที่เป็นแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ถ้าคนไหนที่ใช้ Nintendo Switch Lite อยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ support ในเรื่องของการส่งสัญญาณภาพและเสียงออกที่ตัวจอภาพนะครับ อ่ะโอเค เมื่อมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็คงอยากรู้แล้วว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัว iPad ของเพื่อนๆนะครับ จะต้องรองรับตัว iOS เวอร์ชันสิบเจ็ด แล้วนะครับ ซึ่งมันจะสามารถปลดล็อกในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยที่มีออกมาอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ ที่จะทำให้ตัว iPad ของเพื่อนๆเนี่ยกลายเป็นจอ monitor แบบพกพาได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปเช็คตัว ฮาร์ดแวร์ต่างๆได้ว่าฮาร์ดแวร์ iPad ของเรารุ่นไหนที่ยังรองรับตัว iOS สิบเจ็ด ได้อยู่นะครับ ก็ลองเข้าไปเช็คกันดูได้ เมื่อทุกอย่างพร้อม iPad รองรับ iOS เวอร์ชันสิบเจ็ด ได้แล้วนะครับ อันดับต่อมาก็คือตัวพอร์ตในการเชื่อมต่อในการชาร์จของตัว iPad เนี่ยก็จะต้องเป็นแบบชนิด Type C ด้วยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งส่วนมากเท่าที่ผมลองไล่สังเกตดูเนี่ยตัว iPad ที่รองรับ iOS เวอร์ชันสิบเจ็ด เนี่ยส่วนมากก็น่าจะ อยู่ในตัวพอร์ตแบบ Type C นะครับกันซะส่วนมากแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อเป็นแบบนั้นเพื่อนๆก็ต้องมีตัวฮาร์ดแวร์ที่จะทำการ รับสัญญาณภาพเป็นตัวกลางนะครับ เป็นตัวกลางนั่นก็คือเจ้าตัวการ์ด capture นั่นเองนะครับ <coughs> ซึ่งตัวการ์ด capture เนี่ย เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้อย่างหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาหลักร้อยต้นๆ หลักร้อยกลางๆ หรือจะเป็นหลักพันนะครับ แต่เนี้ยผมขอย้ำเพื่อนๆว่าควรที่จะเป็นการ์ด capture ที่เป็นแบบ plug and play นะครับ ก็คือสามารถเสียบปุ๊บใช้งานได้ทันที ไม่ต้องติดตั้งติดตั้งไดวง driver อะไรให้วุ่นวายนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยที่ใช้อยู่ตัวนี้จะเป็น การ์ด capture ราคาหลักร้อยต้นๆนะครับ ที่เป็นแบบ plug and play นะครับ ใช้กับฝั่ง Windows เนี่ยเสียบปุ๊บเจอปั๊บไม่ต้องลง driver นะครับ อันนี้ผมเสียบปุ๊บสัญญาณมาปั๊บนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวการ์ด capture ที่ราคาสูงๆหน่อยนะครับ ที่มีแบรนด์ที่การใช้งานเนี่ยอาจจะต้องใช้ในการติดตั้งตัว driver เนี่ย อันนั้นอะผมลองลองดูแล้วตัวแอปพลิเคชันเนี่ยไม่รู้จักนะครับ ไม่รู้จักนะครับ ดังนั้น ถ้าเป็น Play Safe เลยก็คือใช้ตัวการ์ด capture ที่เป็นแบบ plug and play นะครับ ส่วนจะเป็นแบบพอร์ตชนิดแบบ Type A แบบเก่าแบบเนี้ยก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีเนี่ย ก็ควรที่จะหาซื้อเป็นแบบพอร์ต Type C ไปเลยนะครับ เพราะเวลามาเสียบใช้งานกับตัว iPad เนี่ย มันก็จะได้ไม่ต้องผ่านเจ้าตัว อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ในการแปลงแบบ Type A ไปเป็นแบบตัว Type C นะครับอืมซึ่งซึ่งของผมเนี่ยจะเป็นแบบ หัวเก่านะครับ ก็คือเป็นแบบ Type A ดังนั้นก็จะต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์ในการแปลงให้มันกลายเป็น Type C นะครับ ส่วนตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งผมที่แนะนำเนี่ยผมลองใช้ตัว Dongle นะครับ Dongle นะครับก็ค่อนข้างง่าย แล้วก็เป็นตัวไฟล์เล็กๆนะครับ ไม่ได้สูงมากนะครับ ในการติดตั้ง แล้วก็ส่วนของตัว frame rate เนี่ย ผมก็มองนะว่าน่าจะอยู่สักประมาณ สามสิบ ที่ผมลองเล่นเกม Street Fighter ภาคที่ หก ตัวนี้นะครับ อันเนี้ยผมก็ ไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวสเปคของตัวการ์ด capture ของผมหรือเปล่า เพราะว่าการ์ด capture ของผมเนี่ยมัน run max เนี่ยได้อยู่ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ สามสิบ เฟรม เพราะว่าผมเอามาใช้ พวกนี้เอาไว้เน้นในงานถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายบุคคลอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ตัวสเปคที่ run เกิน สามสิบ นะครับในช่วงนั้นนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีตัวการ์ด capture ราคาที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็อาจจะ run ได้ถึง หกสิบ เฟรมนะ ผมว่านะครับ ผมว่านะครับ แต่อันเนี้ย สามสิบ เฟรมเนี่ยสำหรับการเล่นเกมบางประเภทนะครับ อย่างเช่นเกม Street Fighter เนี่ย ผมก็โอเคนะ ผมก็โอเคแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยในเรื่องของความคมชัด แล้วก็เรื่องของตัวประสิทธิภาพของตัวเสียงของตัว iPad เนี่ย โอ้โห เรียกว่าสอบผ่านนะครับ สอบผ่านเลยนะครับ ผมแบบยังซีดเลยนะครับ หน้าจอมันคมสวยสดบาดใจจริงๆนะครับ บาดใจจริงๆนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆนะครับ ก็ลองไปช้อปปิ้งกันได้ในพวกแพลตฟอร์ม Lazada Lazada หรือว่า Shopee นะครับ เพราะว่าอย่างช่วงนี้ยังอยู่ในเทศกาลแคมเปญลดราคากันอยู่นะครับ ก็ลองไป หาซื้อกันดูได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำเลยว่าตัวคาร์ดการ์ด capture เนี่ยก็ควรที่จะเป็นแบบ plug and play นะครับ plug and play ก็คือเสียบปุ๊บรู้จักปั๊บนะครับ รู้จักปั๊บนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะครับ ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กับการใช้งานตัว iPad ให้กลายเป็น ให้กลายเป็นตัวจอ monitor นะครับ เรียกว่าใช้งานง่ายง่ายมากนะครับ เสียบปุ๊บแทบจะไม่ต้องเซตค่าอะไรให้วุ่นวายเลยนะครับเพื่อนๆอ่าเพียงแค่มีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์สองอย่างนี่แหละ ที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ให้พร้อมแค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ